มาดู EP ที่ 2 นะครับ กับคอร์สเรียน 390 บาท ใครที่มีลิงก์แล้วก็เปิดในส่วนของอัปเดต 3 เปิดไฟล์นี้ขึ้นมา ผมจะให้ดูแบบนี้ก่อนนะครับ ในนี้จะมีบล็อกงาน เรารู้ได้ไงว่าเป็นบล็อกงาน ก็คลิกเข้าไปที่ตัวงานนะครับ แบบนี้ครับ เมื่อคลิกเข้าไปแบบนี้จะเห็นเนี่ยครับ มันจะมีข้อมูลตรงนี้ขึ้นมา เนี่ยคือชื่อของบล็อกงานจะอยู่ตรงนี้ นะครับ <coughs> ดังนั้นใน shop ตรงนี้นะฮะ ใน shop ตรงนี้ก็จะมีบล็อกงานที่อยู่ตรงนี้ ทีนี้ถ้าเราต้องการจะเอา บล็อกงานอื่นๆ เข้ามาใช้งานเพิ่มเติมหรือเปลี่ยน เนื่องจากว่าในส่วนของแบบ shop drawing ตัวนี้นะครับ รายละเอียดนะครับของสุขภัณฑ์ที่อยู่ในนี้มันเป็น American Standard ถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนเป็น แบรนด์อย่างอื่นนะไม่ว่าจะเป็นมอกงมอแกนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราสามารถเอาบล็อกงานที่ใกล้เคียงเข้ามาเพื่อเทียบเคียงได้ วิธีการก็คือการ insert แต่อย่างน้อยนะครับ ให้รู้ก่อนว่าบล็อกงานมีรายละเอียดของเขาเฉพาะเจาะจงอยู่อ่ะเดี๋ยวเราไปดูการ insert บล็อกงานเข้ามา การ insert บล็อกงานนะครับ น้องๆที่มีคอร์สเรียนตัวนี้ก็ต้องเปิดนะครับบล็อกงาน 5.0 ขึ้นมานะครับ เมื่อเปิดบล็อกงาน 5.0 ขึ้นมานะครับ แนะนำให้ไปที่ตรงนี้เลยในส่วนของ sink นะครับ มันก็จะมีรายละเอียดของ sink ทีนี้บล็อกงานที่เราควรเลือกเอาไปใช้งานในแบบขยายนะเดี๋ยวเมื่อกี้ผมจะให้ดูมันมีทั้งภาพที่เป็นมุมบนมุมล่าง มุมซ้ายมุมขวาเนี่ยเราเรียกว่าเป็นรูปตัดนะครับ ดังนั้นต้องเลือกควรเลือกเอาโมเดลที่มันมีทั้งหมด 3 ด้านอย่างน้อยนะครับ อย่างเช่นผมเลือกไปที่ตรงนี้นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีนะครับเป็นชื่อของเขาจำตรงนี้ไว้นะครับจำตรงนี้ไว้ วิธีการผมแนะนำให้ Ctrl C แล้วก็ Ctrl V ไปใช้งานก่อน ซึ่งเดี๋ยวมันจะมีคำถามถามมาอีกกลับมาอีกนะกด Ctrl C ก่อนนะครับ นี่แล้วก็ไปที่ในส่วนของ แบบของเรานะครับ เมื่อเรามาที่แบบของเรานะครับ ก็วางไว้ก่อนวางไว้ตรงไหนก็ได้อ่ะผมจะวางไว้ตรงประมาณนี้นะครับ Ctrl V นี่ครับตัวงานก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ วางไปก่อนเลยนี่นะฮะเจนตัวนี้ก่อนนะครับ นี่คือวิธีการ insert เข้ามาแบบง่ายๆนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาแก้ไขกันใน EP ถัดไปนะครับ มาดูการแก้ไขว่ามันจะมีปัญหาอะไรตามมา ถ้าเราเอาตัวนี้เข้ามาแล้วบล็อกงานที่เป็นตัว original ของมันเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวตามใน EP ถัดไปนะครับ